สวัสดีครับ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในที่สุดลูกนี้ที่เราตั้งใจที่จะแขวนไว้ที่ต้นให้เขาสุกคาปลิงและก็ให้เขาหล่นเอง เช้าวันนี้หล่นมาเรียบร้อยครับ เราก็เลยเอามาทำการผ่าดู นี่คือลักษณะของเปลือกทุเรียนนะครับ ถ้าหากว่าเราดูตามสภาพหนามจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ปลายหนามเขาจะแห้ง แล้วก็ร่องพูนะครับ ร่องพูของเขาหรือว่าร่องหนามของเขาก็จะเป็นในลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ทีนี้ความหนาของเปลือกนะครับ นะทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนต้นสาวความหนาของเปลือกก็พอเหมาะพอดี คือถ้าหากว่าเปลือกบางจนเกินไปก็จะทำให้เนื้อมีโอกาสช้ำได้ง่าย แต่ถ้าหนาเกินไปมันก็จะทำให้น้ำหนักเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราดูตามสภาพนี้ทุเรียนสาวต้นนี้เปลือกเขาก็พอเหมาะนะครับ นี่ดูสภาพไม่หนาจนเกินไป การที่เปลือกไม่หนาเกินไปนั้นก็จะทำให้เนื้อที่อยู่ภายในเนี่ยครับมีลักษณะที่ พอเหมาะนะครับ กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เม็ดก็กลายเป็นสีน้ำตาลเรียบร้อย น้ำหนักของทุเรียนลูกนี้นะครับ สองจุดหก กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเช้าวันนี้ก็คงจะเป็นโอกาสของ ตัวเล็กแล้วก็โอกาสของตัวผมนะครับ ที่จะได้กินทุเรียนทั้งลูกเป็นครั้งแรก <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็ส่งให้ เอฟ ซี ทั้งหมด เหลือเพียงเฉพาะลูกเล็กๆพอได้ชิม แต่ว่าลูกนี้เราตั้งใจที่จะเก็บไว้ ทานเองนะครับ ก็ได้ทานแบบ สุกคาปลิงหรือว่าสุกคาต้นนะครับ เป็นทุเรียนอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือรสชาติของราชาผลไม้ที่เราเฝ้าทนุถนอมแล้วก็ดูแลในระบบอินทรีย์ตลอดมานะครับ นี่ครับก็จะ ได้ลิ้มรสชาติของ อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไรเราก็จะได้ พูดง่ายๆก็คือว่ามันอร่อยมากนะครับ นี่ครับที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเมื่อคือสองวันสามวันที่ผ่านมานั้นมีฝนตกนะครับนี่ครับเช้านี้ก็ยังดูคลึ้มอยู่นะครับ นั่นคือสภาพของต้นทุเรียน สำหรับต้นนี้เป็นทุเรียนสาวที่มีลูก ลูกเดียวทั้งต้นแล้วก็หล่นมาเมื่อวานนี่ปรากฏว่าเนื้อเขาหนามากนะครับ รู้สึกว่าน้ำหนักของเขานี่ห้ากิโลกว่าๆส่วนลูกที่หล่นมาคือลูกนี้นะครับ ลูกนี้ที่หล่นมาเนี่ยมาจากต้นโน้นนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนสาวเหมือนกันนะครับ เราแขวนลูกไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกนะครับ นี่คือลูกที่ ยี่สิบห้า เป็นลูกสุดท้ายและเป็นลูกที่อยู่กิ่งต่ำสุดทางโน้นนะครับ เราก็จะได้ความรู้ว่าการที่ทุเรียนในต้นเดียวกันนั้นการสุกแก่เนี่ยไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะครับจะห่างกันขึ้นอยู่กับระยะการเป็นหางแย้นะครับ กิ่งตามนี่ก็จะสุกช้ากว่าเขาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะลองชิมดูตัวเล็กอ่ะชอบชิ้นไหน อ่ะชิมให้ดูหน่อย อืม เนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะอันนี้แล้วนะครับ นิ่มแล้วนะครับแต่รสชาติฟินครับแน่นอนเลยอ่าลองชิมให้ดูหน่อย เป็นยังไง ฮะ รสชาติเป็นไง อร่อย <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ